สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับคุณครูวลิดาแก้วถือทองนะคะ หรือว่าครูมดนั่นเองค่ะ เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนคะ วันนี้เราจะเรียนกันอยู่ที่หัวข้อวัตถุรอบตัวเราค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ จะมีส่วนสำคัญสองส่วนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หัวข้อสำคัญนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือ วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกัน ซึ่งในหัวข้อนี้เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่สองค่ะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูมีสถานอย่างนะคะ ให้เรามาช่วยกันระดมความคิดค่ะ ซึ่งเราจะร่วมกันระดมความคิดคนละสองนาทีค่ะ แล้วเราจะมาตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์กันเลย สถานการณ์มีอยู่ว่าเด็กๆชอบรับประทานช็อกโกแลต เพราะช็อกโกแลตมีรสชาติหวานอร่อย แต่ช็อกโกแลตจะหลอมเหลวได้ง่าย นักเรียนคะ จากสถานการณ์ตรงนี้แล้ว นักเรียนคิดว่าช็อกโกแลตทำไม หรือว่าสาเหตุของที่ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ หลอมเหลวได้ง่าย เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ อ่ะ คุณครูให้เวลาสองนาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตอบพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สาเหตุที่ทำให้ช็อกโกแลตหลอมเหลวได้ง่ายขนาดนี้ก็คือ เกิดจากความร้อนจากอากาศนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ คุณครูมีอีกหนึ่งสถานการณ์ค่ะ สถานการณ์ที่สองมีอยู่ว่า ถ้าวัสดุได้รับความร้อนหรือทำให้เย็นลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณครูให้เวลาระดมความคิดอีกสองนาทีค่ะ เริ่มคิดได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตอบพร้อมกันเลย โอ้โห นักเรียนชั้นป .สาม นี้เยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ ตอบถูกทุกคนเลยทุกคนเลย นักเรียนคะ สาเหตุที่ อ่า ไม่ใช่สาเหตุ ก็คือว่าเมื่อวัสดุได้รับความร้อนนะคะ ก็จะทำให้วัสดุเนี่ยมีความร้อนขึ้น แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างสถานะหรือสีได้ค่ะ นักเรียนคะ ส่วนภาพตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูตรง ตรงจุดสีแดงๆอ่ะตรงนี้นะคะที่เคลื่อนไหวยืยๆแบบนี้นะคะ นักเรียนคะภาพนี้นะคะเป็นภาพตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างสถานะหรือสีค่ะ นักเรียนคะ สถานะของสารมีทั้งหมดสามสถานะอ่ะดูด้านล่างก่อนนะจะมีของแข็ง ของเหลวและแก๊สซึ่งสามสถานะตรงนี้จะมีลักษณะที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากน้ำแข็งค่ะ นักเรียนคะเมื่อคุณครูมีน้ำแข็งหนึ่งแก้วคุณครูเพิ่มอุณหภูมิการเพิ่มอุณหภูมิเปรียบเสมือนการเพิ่มความร้อนเข้าไปค่ะพอคุณครูเพิ่มความร้อนเข้าไปในน้ำแข็งจะทำให้น้ำแข็งกลายเป็น น้ำ ซึ่งสถานะของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะจากของแข็งกลายไปเป็นของเหลว อ่ะนักเรียนคะแล้วน้ำยังสามารถเปลี่ยนได้อีกเหรอคะ ใช่แล้วค่ะเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปอีกนะคะหรือว่าเพิ่มความร้อนเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้น้ำของเราที่เป็นของเหลวเนี่ยกลายไปเป็นไอน้ำค่ะซึ่งไอน้ำนะคะจะอยู่ในสถานะแก๊สค่ะ แต่เอ แล้วแก๊สสามารถเปลี่ยนรูปร่างให้กลับมาเป็นของแข็งได้ไหมคะ จากภาพเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะนักเรียนคะจากแก๊สเมื่อคุณครูลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิแสดงว่า คุณครูให้ความร้อนหรือไม่ให้ความร้อนคะ อ่าก็คือเป็นการที่ทำให้อุณหภูมิตรงนั้นนะเย็นลงนะคะนักเรียนก็คือจากแก๊ส เมื่อคุณครูลดอุณหภูมินะคะจากแก๊สจะกลายมาเป็นของเหลว จากแก๊สจะกลายมาเป็นอาจจะควบแน่นกลายมาเป็นของเหลวก็คือน้ำ และเมื่อคุณลดอุณหภูมิอีก จากน้ำก็จะกลายเป็น น้ำแข็ง จากของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็งนั่นเองค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิหรือการลดอุณหภูมินั่นเองค่ะนักเรียนอ่ะตัวอย่างถัดไป นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะตรงนี้เป็นเทียนไขนะคะถ้าครูให้ที่ให้เอ่อ เพิ่มอุณหภูมิ หรือว่าให้ความร้อน ลงไปในเทียนไขนะคะก็จะทำให้เทียนไขตรงนี้ละลายแบบนี้เลยสถานะของ รูปร่างของเขาก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจากเป็นแท่งแบบนี้ก็จะละลายแบบนี้เลยค่ะแต่ ถ้าคุณครูลดอุณหภูมิ หรือปล่อยให้เขาเย็นลง เขาก็จะกลายมาแข็งตัวค่ะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้เป็นรูปร่างแบบนี้ก็ต้องทำสร้างบล็อกขึ้นมาอีกครั้งนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นได้ชัดมากๆเลย สิ่งที่หลายๆคนชอบทานนะคะ เป็นเนยก้อนค่ะนักเรียน เนยก้อนตรงนี้นะคะ สมมติว่าคุณครูไปเปิดตู้เย็นแล้วเนยมาเลย เนยบ้านครูเป็นแบบนี้เลย แล้วเมื่อคุณครูให้ความร้อนเขาไป เขาก็จะเนยตรงนี้ก็จะได้รับความร้อน ได้รับความร้อนก็คือการเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมา เพิ่มอุณหภูมิลงไป แล้วจากเนยที่เป็นก้อนแบบนี้ก็จะเกิดการละลาย หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการหลอมเหลวนะคะ ก็เนยที่เป็นก้อนก็จะหลอมเหลวแบบนี้ หรือว่าเกิดการละลายแบบนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณครูไม่ให้และความร้อนเขาอะไม่ให้ความร้อนไม่ให้ความร้อนกับเนยแล้ว แต่ทำให้เขาเย็นลง เขาก็จะกลายมาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นักเรียนคะ ภาพนี้คุ้นเคยไหมเอ่ย น้ำสีฟ้า น้ำสีดำ น้ำสีแดง ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นการทำ Slurpee ของเรานั่นเองค่ะ จำได้ไหมคะ อร่อยอร่อยเลยทีเดียว อ่ะ เราได้ทำ Slurpee ในเทอมที่สองก่อนปิดภาคเรียนนะคะ นักเรียน ซึ่งจริงๆแล้ว Slurpee ที่เราทำอะค่ะนักเรียน ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างโดยการได้รับความเย็นเข้าไปนะคะ ก็คือปกติแล้วที่เราทำ Slurpee เราจะทำโดยใช้น้ำอัดลม แต่คุณครูยกตัวอย่างน้ำหวานเนาะ ก็คือน้ำหวานตรงนี้เมื่อได้รับความเย็นลงไป ก็จะกลายเป็น Slurpee แบบนี้ เป็น Slurpee ที่แสนอร่อยแบบนี้เลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อกลายเป็น Slurpee แล้ว พอเวลาผ่านไป เราปล่อยไว้อีกสักแป๊บหนึ่งอะค่ะนักเรียน Slurpee ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแบบนี้เหมือนเดิมเลย จำได้ไหมคะ อ่ะ นักเรียนคะ วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง รูปร่าง ขนาด กลิ่น และสี ทำให้สมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือได้สารใหม่เกิดขึ้นด้วย นักเรียนคะ นอกจากที่วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และก็สถานะ หรือว่าสีแล้วนะคะ ยังสามารถเปลี่ยนแปลง หรือเกิดเป็นสารใหม่ได้ด้วยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ การทอดไข่ นักเรียนคะ ปกติแล้ว เราทอดไข่ต้องใช้ความร้อนไหมคะ อ่า ต้องใช้ความร้อนนะคะ จากไข่ดิบแบบนี้ตอกลงไปใน ตอกลงไปในจานนะคะ พอคุณครูให้ความร้อน ไข่จากไข่ดิบก็จะกลายเป็นไข่สุกหรือไข่ดาวแบบนี้เลยค่ะ แต่นักเรียนคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลูกศรจะมีไปแท เอ่อ จะมีเพียงหนึ่งลูกศรและก็ไปทางเดียว แสดงว่าไข่ ไข่ดาวตรงนี้จะไม่สามารถกลับมาเป็นไข่ดิบแบบนี้ได้อีกนะคะ ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ สารใหม่ที่ได้ในการทอดไข่ก็คือไข่ดาวแบบนี้เลยค่ะนักเรียน อ่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ การเผาไม้เป็นถ่านค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนดูนะคะ ฝั่งนี้ อ่ะ ไม้ พอคุณครูเผาไม้ การเผาก็คือการต้องที่ การที่เราต้องใช้ความร้อนใช่ไหมคะ คุณครูนำไม้ลงไปในกองฟืน ก็จะกลายเป็นถ่านไม้ค่ะ แต่เอ๊ะ ถ่านไม้ตรงนี้สามารถย้อนกลับไปเป็นไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสารใหม่ที่เราได้ก็คือถ่านไม้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ คือการเผากระดาษค่ะนักเรียน เมื่อเราเผากระดาษนะคะ แน่นอนเลย สิ่งสำคัญก็คือกระดาษและก็ไฟ นักเรียนคะ เมื่อเรานำกระดาษไปเผา จะกลายเป็นขี้เถ้าค่ะ ซึ่งขี้เถ้าตรงนี้ก็เปรียบเสมือนสารใหม่ที่เกิดขึ้นมานะคะ อ่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นการทำคุกกี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะนำคุกกี้มาเป็นส่วนผสม อ่า หรือว่า อ่ะ คุณครูพูดผิด การทำคุกกี้ แป้งเนี่ยจะเป็นส่วนผสมหลักเลยนะคะ ซึ่งเมื่อคุณครูนำแป้งไปผสมกับส่วนต่างๆ ในการทำคุกกี้ หรือว่าส่วนประกอบในการทำคุกกี้นะคะ แล้วคุณครู เอ่อ ให้ความร้อนกับเขา พอให้ความร้อนกับแป้งคุกกี้เสร็จแล้ว ก็จะกลายเป็นคุกกี้ที่แสนอร่อยเลยค่ะนักเรียน แต่สิ่งสำคัญคือคุกกี้จะไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นแป้งได้ แต่สารใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือคุกกี้แสนอร่อยนั่นเองค่ะ พูดแล้วหิวมากเลยค่ะนักเรียน อ่ะ ส่วนถัดไป ส่วนถัดไปนะคะ คุณครูเชื่อว่าเป็น ขนมที่ ขนมที่อะไรอะ เป็นขวัญใจเด็กๆเลย คือป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์นทำมาจากเมล็ดข้าวโพด เมื่อคุณครูให้ความร้อนกับเมล็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้กลายมาเป็นป๊อปคอร์นที่แสนอร่อยเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ แต่ที่สำคัญเลย ป๊อปคอร์นจะไม่สามารถกลับ ไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นเมล็ดข้าวโพดได้เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาจะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นรูปร่างเดิมได้อีกเลยค่ะ นักเรียนคะ นี้เป็นภาพสรุปนะคะ ก็คือวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ขนาด กลิ่น และสี จะทำให้สมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือได้สารใหม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อให้ความร้อนหรือความเย็น วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่สมบัติของวัสดุจะยังเหมือนเดิมค่ะ อย่างเช่น จุดสำคัญจุดแรกนะคะ ในเรื่องนี้ก็คือ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สถานะ สี และกลิ่นได้ แต่บางชนิดก็จะเปลี่ยน เอ่อ ก็จะเกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ โดยที่จะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นสารเดิมได้ โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ รบกวนนักเรียนชมคลิปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนคลิปก่อนหน้านี้ ถ้านักเรียนยังไม่ได้เข้าไปดู รบกวนนักเรียนเหมือนกันนะคะ ให้เข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนสงสัย หรือมีความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหน หนูก็สามารถ inbox เข้ามาหาคุณครูได้นะคะ ไลน์คุณครูน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะ นักเรียนคะ ขอเน้นย้ำ สองคลิปวิดีโอที่เรียนในสัปดาห์นี้ อยากจะให้ดูและทำความเข้าใจนะคะ เนื่องจากคุณครูจะมีการสอบท้ายบทนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปอ่านตั้งแต่หน้าที่ สามสิบหก ถึง สี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ นักเรียนคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องค่ะ คุณครูมีเรื่องที่ดีหรือมีข่าวดีมาบอกนักเรียนค่ะ สำหรับคลิปนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ แต่อยากให้นักเรียนฟังให้เข้าใจนะคะนักเรียน ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ